สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพบกับช่อง Frammy Funny Channel วันนี้นะคะเฟมก็จะมารีวิวเครื่องผสมแป้งนั่นเองนะคะทุกคนก็คือคุณแม่เนี่ยจะใช้ในการผสมแบบพวกแป้งอะไรแบบนี้นะคะ ให้เข้ากันเนาะวันนี้เฟมไม่ได้รีวิวนะคะ ทุกคนอันนี้คุณแม่อาจจะเป็นคนรีวิวนะคะ เพราะว่าเฟมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าเฟมก็ยังไม่ค่อยรู้จักมันนะคะเพราะเฟมไม่เคยใช้เนาะก็ไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดูกัน เครื่อง ผสมอาหารนะคะ อันนี้ แม่ซื้อมาจากไหนนะ Lazada เนี่ยค่ะ จะเป็นรุ่นนี้นะคะ 3 ลิตรครึ่ง แต่ดูตัวเล็กมากเลยนะคะ เราก็จะมาลองดูว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรก นี่เลยค่ะ หัวตีนะคะ ก็จะมี เป็น2อย่างค่ะ อันนี้ ไม่มีหัวตีแบบเป็นตะกร้อเนาะ จะเป็นหัวตีอันนี้เอาไว้สำหรับนวด คล้ายๆกับพวกที่ทำขนมปังแบบนวดอะค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นหัวตีใบไม้ธรรมดา แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ นี่ อันนี้มันจะมีปุ่มปรับระดับได้นะคะ ตรงนี้คือปิดเปิด ตรงนี้จะมีอยู่5ลำดับสูงสุดก็จะเป็น5นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ ปลั๊กเสียบ ตัวโถนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เราสามารถ เอาโถออกได้นะคะ นี่ โดยการกดปุ่มข้างๆนี้ค่ะ กดปุ่มนี้ แล้วเราก็เปิดขึ้นค่ะ แล้วก็เอาโถออกมาได้ ทำความสะอาดหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อันนี้มันจะดูเล็กนิดนึง <laughs> ใส่ผสมได้ไม่เกิน3ลิตรอะค่ะ แล้วก็ตรง ด้านหลังนี่ค่ะ เขาจะมี คล้ายๆกับว่ากันลื่นนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ ถ้าเราจะ เอาหัวนี้ลงก็กดตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดลง
Oh my God! Wow!
อันนี้เป็นการใส่ หัวตีนะคะ หัวตีนี่เราใส่ตรงนี้ได้เลยค่ะ สมมติเราจะใส่ตัวนี้นะคะ เราก็ กดค่ะ กดให้มันดังกึกเลยค่ะ ใส่2หัวเลย นวดทีหนึ่งใส่ นวดทีละ2หัวค่ะ อันนี้แม่ก็ใส่ไม่เป็นเหมือนกัน ลองดูก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยๆทำไปเรื่อยๆ เวลาใส่ก็จะอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ กดขึ้นก่อนเนาะ แล้วเขาก็จะมี ให้ใส่แบบนี้ค่ะ อย่างนี้หรือเปล่าเอ่ย มันมีตัวล็อกด้วยค่ะ แล้วก็กดลงนะคะ แต่มันไม่สนิทเนาะ ตัวนี้เขาจะมีที่ล็อกอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็กดล็อกเอาเองนะคะ เดี๋ยวแม่ไปดูวิธีทำอีกทีนึง เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำสปันเค้กวานิลานะคะ เป็นเค้กปอนด์ เดี๋ยวจะลองใช้เครื่องตัวนี้ทำดู